ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า GoGoMon นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์ GoGoMon เนี่ยเขามีการจัดกิจกรรมและก็พวกโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการันตีสายฟรีเนี่ยยิ้มแฉ่งแบบใช้คำว่าอยู่ได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนถามว่าทำไมเดี๋ยวเราลองไปเล่นเซิร์ฟใหม่แบบสมัครใหม่กันนะครับว่าเรามี ห้าพัน coin เนี่ย มันทำไมถึงดีเหลือเกินนะสำหรับเซิร์ฟนี้อ่ะเริ่มต้นมานะครับไปที่ลงทะเบียนนะครับอ่าแล้วก็เราก็พิมพ์อะไรมั่วๆไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็กดสมัครครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยเนาะก็คืออ่าเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดนะครับเพิ่งเปิดตอนเก้าโมงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ด มีนานะครับอ่าเมื่อเรากดสร้างตัวละครเข้าไปใช่ไหมนะครับกด skip ไปเลย อ่ากดข้ามนะครับกดข้ามไปเลย แล้วก็เลือกตัวละครอยากเลือกใครก็เลือกนะครับตั้งชื่อได้แล้วก็เลือกเลือกไปเหอะพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนอีกทีนึงอยู่ดีอ่ะเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีเด้งขึ้นมาเลยเนาะว่าระบบใหม่ทะลวงอาวุธเทพนะครับซึ่งไอตัวอาวุธเทพตัวเนี้ยมันเป็นการเพิ่มเลเวลของตัวการตีบวกของไอเทมระดับสีแดงเพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีแค่ไอเทมระดับสีส้มใช่ไหมครับซึ่งไอเทมระดับสีส้มสามารถกดตีบวกขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ไอเทมสีแดงเข้ามาในเซิร์ฟ GoGoMon เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเขายังไม่ได้เอา patch เข้ามาแต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับโปเกมอนใหม่ราคา สี่พัน coin เนาะแล้วก็มีโอกาสออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเนี้ยผมอ่าน skill แล้วค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับอัปเดตด่านใหม่ สองพัน ด่านนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เป็นระบบผจญภัยแล้วตัวเนี้ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยด่านประมาณด่านสามร้อยกว่าๆเนี่ยเลเวลมอนก็เจ็ดร้อยแล้วนะแม่งเพิ่มมา สองพัน ด่านสภาพเล่นยังไงให้หมดนะครับ สุดท้ายเลยโปรโมชั่นเติมเงินนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมวันเดียวเท่านั้นแสดงว่าเผื่อใครอยากแบบจัดเทพๆเซิร์ฟใหม่เป็นสุลต่านเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดเนี่ยโปรโมชั่นนี้ไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับแล้วคราวนี้ถามว่าเฮ้ยผู้เล่นใหม่เนี่ยอะไรที่มันดีนักดีหนานะบอกว่าสายฟรีอยู่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Battle Pass ใหม่ครับไปที่ Passport สังเกตไหมมันจะเป็นสีเหลืองๆนะ Pass ตรงเนี้ยนะครับอ่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยอย่าลืมไปกดรับของในจดหมายนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่กดจดหมายแล้วก็ไปที่ระบบแล้วก็ตรงนี้เราจะได้ วี ไอ พี แปด แล้วก็ ห้าพัน coin นะครับ เมื่อเรากดรับแล้วเนี่ยสังเกตมันจะมี coin เด้งขึ้นมาข้างบนเลยแล้วก็ วี ไอ พี เรากลายเป็นแปดแล้วเราไปที่ Passport ครับ Passport รอบนี้เป็น Passport ของซีซั่นสามนะครับและไอเทมที่มีเนี่ยผมมาไล่ๆดูแล้วแม่งแบบอย่างโหดอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะ เลเวลห้าสิบได้ตัวละครระดับ rank S บวกที่มันเป็นไอตัวเอเลี่ยนมด ไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยครับเออเป็นเผ่าแมลงนะครับแต่ว่าไปดูครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าเลเวลหนึ่งร้อยเป็นเนคอสมา เนคอสมาหนึ่งร้อยแล้วนะ ปกติถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Battle Pass มันจะมีแค่เลเวลสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะแต่ว่ารอบเนี้ยเพิ่มครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นกวาง กวางเนี่ยคุณต้องเติมเงิน สามพัน บาทเพื่อสุ่มกาชานะแต่ว่าอันนี้คือเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบได้กวาง อ่ายังไม่หมดครับ เลเวลสองร้อยได้ไอ้ก็อดซิลล่าเป็นไง ไอ้ตัวเนี้ย เปิด สามพัน coin เหมือนกัน อันนี้เลเวลสองร้อยนะ เราไปดูอีก โอ้โห เยอะจัดเลยครับเลเวล เลเวลสามร้อยแกงก้า การันตีได้เลยว่าตัวเนี้ย เก่งพอๆกับมิวทูวายเลยนะ เออ นะครับ เลเวลสามร้อยนะ ต่อไปครับ สามร้อยห้าสิบมิวทูเอ็ก ตัวละครระดับ rank เอส เอส เอามาใส่ใน pass ว่ะ เช็ดแค่ มีอีกไหมอ่า สุดท้ายหรือเปล่า อ่า สุดท้ายครับ เลเวลสี่ร้อยหมาดาบ เป็นไง แล้วถ้าเรามี ห้าพัน coin เดี๋ยวเรามาดูครับ กดซื้อ pass ผมแนะนำว่าเอาเป็น pass แบบ หนึ่งพัน นะ กดปุ๊บเข้าไป เพราะว่าถ้าเราซื้อแบบ หกร้อย มันจะไม่ได้เลเวล อ่า เราซื้อแบบ หนึ่งพัน เนี่ย เลเวลสตาร์ทที่ ห้าสิบเอ็ด เรากดรับครับ ทันที เราได้ตัวมดมาหนึ่งตัว อ่า อันนี้คือของตอนเราซื้อ หนึ่งพัน coin นะ แล้วคราวนี้เราไปที่ซื้อ อี เอ็กซ์ พี ครับ แล้วกดแบบ หนึ่งพัน coin เนี่ย มันจะเพิ่มเลเวลมาประมาณอีก แปดสิบ เลเวล เป็นไง อ่า เป็นเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ กดเข้าไป สองพัน coin นะ กดรับของครับ โบ๊ะ ได้เนคอสมาในราคา สองพัน coin เป็นไง อ่า แล้วคราวนี้ครับ มา อันนี้คือ โอ้โห ของอัพตัวโคตรเยอะนะ แล้วถ้าเราซื้ออีก สามพัน coin เลเวล สองร้อยสิบเอ็ด กดเข้าไป รับของกวางในราคา สามพัน coin การันตีด้วย อ่า ได้ตัวอะไรอีก อ่า ได้ก็อดซิลล่า อันนี้ สามพัน coin นะ ได้ตัวละครระดับ S บวก สี่ ตัวแล้วนะครับ เป็นไง โอ้โห บอกเลยว่าตึงเปี้ย เป็นไง กวางกับไอเนี้ย สุ่มธรรมดาก็ สามพัน coin แล้วนะ แล้วซื้ออีกครับ อันนี้คือ สี่พัน coin ครับ โบ๊ะเข้าไป กดรับทันที อ่า สี่พัน coin เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร โอเค เป็นไอเทม อัพของนะครับ สุดท้าย ห้าพัน coin ครับ ถ้าเราใช้ ห้าพัน coin กับการเปิด Battle Pass นะ มันจะตึงไหมมาดูดิ โบะแกงก้า โบะ มิวทูเอ็ก ไอ้เหี้ย ปกติเราต้องเสียเงิน Awake หนึ่งร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย coin ในการที่แบบจะทำ Awake ของแบบตัวเนี้ย แล้วเราต้อง วี ไอ พี สิบสอง ด้วยนะ เพื่อเอา มิวทู ที่มันเป็น Origin น่ะ เอามาอัพขึ้นเป็น มิวทู เอ็ก อ่ะ เออ เพราะฉะนั้นมันต้องเติม สามร้อย บาท บวกกับเติมอีก หนึ่งร้อย อ่ะ ตกๆประมาณ สี่ร้อย มั้ง ถึงจะได้เลือกอัปเกรด มิวทู วาย หรือว่า มิวทู เอ็ก อันนี้ของฟรี ห้าพัน coin เหลือเชื่อสุดท้ายครับ อีกแค่ประมาณอาสาประมาณ ยี่สิบเก้า เลเวล ก็จะได้หมาดาบ ซึ่งหมาดาบเป็นสาย fairy ใครอยากจัดก็จัดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราใช้ coin ฟรีเนี่ยได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวที่เป็นตัวละครที่การันตีว่าใช้ได้แน่นอน คือเริ่มต้นมาเนี่ย คุณเอาไปยัดใส่ตรงนี้ได้เลย อย่างเงี้ย เนี่ย คุณโยนเข้าเลยเนี่ย หกตัวพอดีครบตี้ครับ เป็นไง หกตัวครบตี้เลย เริ่มต้นมา easy ห้าพัน coin ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อ ผมแบบ what แล้วปัจจุบันน่ะตัวของกลุ่ม Official ของเขามีกิจกรรมแชร์นะครับ ตัวนี้ด้วยเนาะว่า ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึงวันที่ สอง เมษามั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะได้ สามพัน coin อย่าลืมไปกดแชร์กันด้วย เผื่อเริ่มต้นมาอยากดีๆ แล้วแบบเฮ้ยเราได้ตัวละครดีๆแล้ว แต่เราอยากหาของอัพตัวละครเนี่ยก็ไปแชร์จะได้อีก สามพัน coin นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็หลักๆเนี่ยพอเราได้ตัวมาเนี่ยนะครับเราก็ไปที่ด่านนะครับ แล้วเราก็กดเล่นด่านเลยเป็นไงเล่นด่านเลยครับ easy เริ่มต้นมาเนี่ยโอ้โหของมึงอย่างตึงอะสภาพนะครับ เอ่อผมกดคูณแล้วก็ auto ไปเลย คูณความเร็วนะครับ แกงก้า ulti มาเลยครับ โบ๊ะเข้าไป ตุบ โอ้โห เอาเรื่องไปดิเป็นไงเริ่มต้นแล้วคืออย่างเฟี้ยวอะดิโอ้โห ของแท้ว่ะ อ่ะแล้วก็เมื่อเราเล่นเสร็จใช่ไหมครับคือการกดคูณเนี่ย เริ่มต้นที่สามร้อยเลยเป็นไงอ๋อ อี เอ็กซ์ พี ไม่พอ อ่ะเราอาจจะต้องท้าทายอู้กดผิดกดผิดกดผิด เอ่อ เดี๋ยวผมกดออกก่อนผมจะกดกวาดล้างนะคือเริ่มต้นมาเนี่ยเรากดกวาดล้าง โอเค อ่ะเลเวลสิบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ก็กวาดล้างต่อ เราต้องกวาดล้างให้เลเวลประมาณยี่สิบมันถึงจะได้พวกอ่ะดูดิของดิอันนี้คือได้ประมาณสามสิบนะครับกดปุ๊บเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณเนี่ย อ่ะเราก็กดกวาดล้างไป ปุ๊บ อ่าเรากดกวาดล้างได้ประมาณสองร้อยครั้งไหมอ๋อยังไม่พอเหรอโอเค เล่นให้ถึงประมาณเลเวลอ่ะยี่สิบแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงต้องปลดล็อกให้ถึงเลเวลยี่สิบเพราะว่ากิจกรรมจำกัดเวลาเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นมาเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะให้เราเห็นแค่กองทุนตรงนี้อ่าก็คือถ้าเราซื้อ สามพัน coin เนี่ยเราจะได้เพชรประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับตามนี้เลยอ่าแต่ว่าถ้าเราเล่นถึงเลเวลยี่สิบมันจะมีกิจกรรมพวกสะสมการใช้ point เห็นไหมอ่ารอบก่อนเนี่ยใช้ point หนึ่งหมื่น point มั้งจะได้ถุงสุ่ม อ่า monster โปเกมอนระดับ rank S บวกแต่ว่ารอบนี้เหมือนจะเป็นพวกไอเทมที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับนี่ ห้าพัน coin ของเราใช้เห็นไหมแล้วก็ของเนี่ยนะครับ เอ่อนี่สองแสนอ่ะหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น coin นะครับถ้าตีเป็นมูลค่าก็ประมาณ สี่พัน บาทเพราะว่า หนึ่งพัน บาทได้ สามหมื่น coin ใช่ไหมเราจะได้ปิกาจูแน่นอนอ่าแสนห้าได้มุเกนไดนาแล้วก็สองแสนเนี่ยได้ตัวโปเกมอนใหม่เลยแต่อย่าลืมปัจจุบันมันมีกิจกรรมคูณ point ใช่ไหมคูณตัวของ coin อ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเติม สองพัน บาทจะเท่ากับ สี่พัน บาทเราจะได้ปิกาจูเลยแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้อยากเกลือสุ่มกล่องไอตัวโปเกมอนใหม่นะผมแนะนำว่า เอา coin ที่ได้อะนะครับ ไปอัปเกรดตัวละครที่เราอยากปั้น ถ้าถามผมนะ ปั้นกวาง ปั้นแกงก้า ปั้นตัวของเนคอสมาสามตัวนี้ผมว่ายืนหนึ่งละ ถ้าอยากเล่นมิวเอ็กเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ไอตัวไอเนี้ยก็ถ้าอยากเล่นก็ค่อยว่ากัน แต่ผมคิดว่า สาม ตัวเนี้ยยืนหนึ่งเลย แล้วก็เลือกเอาว่าอยากเล่นตัวอะไร เพราะมันโอ้โห ผมยังไม่รู้เลยว่าเฮียกวางเนี่ยจะถอดออกดีหรือเปล่า มันเก่งมากนะไอตัวพวกนี้ เออ นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า easy แน่นอนนะครับ นะสำหรับใครที่แบบ เฮ้ย เราอยากได้ตัวละครใหม่แบบไม่ต้องเปิดกาชาน่ะ ก็มาใช้ point นะ นู่นนี่นั่น อันนี้เป็นตัวละครใหม่มาด้วยเห็นไหมมาด้วยนะครับ เผื่อใครเปิดกาชาเกลือก็เอามาแลกตัวนี้ไปเลยฟรีๆ เนาะ แล้วก็ เอ่อ ไอตัวของด่านผจญภัย สองพัน ด่านใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในผจญภัยตรงนี้ แล้วก็จะอยู่ในตรงนี้ต้องปลดล็อกเลเวล ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นให้เลเวล ยี่สิบสี่ ก่อนแป๊บนึงนะเอาโอเค ยี่สิบห้า แล้วนะครับ เนี่ยเราก็ไปที่ตรงนี้ อ่า เส้นทางผจญภัยตัวเนี้ยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะตันประมาณที่ด่าน สามร้อย สี่ร้อย มั้งนะครับ แล้วเขาเพิ่มมาอีก สองพัน ด่านนะครับ ซึ่งด่านประมาณ สามร้อย กว่าๆนี่คือเลเวล monster ก็เลเวล เจ็ดร้อย แล้วนะ แม่ง สองพัน ด่านนี่มึงเล่นจนขี้แตก <laughs> เล่นจนแบบร้องขอชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า โอ้โห คืออัปเดตมารอบนี้คือสุดจริงนะครับ แล้วก็ตัวของทะลวงอาวุธเทพใช่ไหมทะลวงอาวุธเทพตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นระบบที่เราสามารถอัปเกรดไอเทมระดับสีแดงได้แล้ว ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นไอเทมสีส้มใช่ไหมครับ เรากดเสริมเรากดทะลวงเนี่ยมันสามารถใช้ไอเทมสีส้มซ้ำใช่ไหมแล้วก็สามารถใช้ไอตัวเนี้ยในการอัปเกรดได้ แต่ว่าไอเทมสีแดงอะรอบก่อนมันไม่สามารถใช้ไอเทมของตัวเอง แล้วก็ใช้ไอเทมอื่นๆอัพได้ แต่ว่า patch เนี้ยไม่แน่ใจว่าเขาแก้บั๊กหรือว่าอัปเดต patch ใหม่เข้ามาเนาะสามารถกดเสริมแล้วก็กดทะลวงได้แล้ว ซึ่งสามารถใช้ไอเทมสีแดงเหมือนกัน แต่ไม่คุ้มครับ เพราะมันโอ้โห กว่าจะเปิดได้แม่งเกลือจัดเลยนะครับ และสามารถใช้ไอตัวนี้ได้ด้วย เห็นไหมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ซึ่งไอเทมอันเนี้ยมันราคาแค่ประมาณอยู่อยู่ในแพ็กเกจทั่วไปนะ สิบ ชิ้น สองพัน coin ใครได้อาวุธเทพมาเนี่ยนะครับ ตัวของแพ็กเกจอาวุธเทพตัวเนี้ยมันจะเป็นไอเทมสีแดงหมดเลย status มันจะสูงกว่าอันอื่น เพราะฉะนั้นสามารถมาทะลวงได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารอบนี้ easy แน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ย เราอยากเล่นเซิร์ฟใหม่แบบตึงๆเป็นสุลต่าน อย่างที่บอกนะครับ มันยังมีโปรโมชั่นสุดท้ายคือเติมเงินนะ ซึ่งเนี่ยปกติ ห้าสิบ บาทจะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย coin ใช่ไหมรอบนี้ได้ สามพัน นะ สุดท้ายเลยเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทได้ สามแสน ตอนนี้เป็น หกแสน บอกเลยว่าใครอยากตึงเนี่ยจัดมารอบนี้ เซิร์ฟ สี่สิบเอ็ด คุณตึงแน่นอนนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลจะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมบอกเลยว่ารอบเนี้ยใครเล่นเป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ ห้าพัน coin อ่ะ คุณได้ไอตัวเบนโตะพลังงานประมาณ ห้าร้อย กว่าชิ้นอ่ะ คิดดูดิ คือ หนึ่ง ชิ้นเท่ากับ หนึ่งร้อย พลังงานนะ เพราะฉะนั้น ห้าร้อย ชิ้นเท่ากับประมาณ ห้าหมื่น พลังงานอ่ะ คือคุณเล่น ห้าหมื่น พลังงานนี้ ห้าหมื่น พลังงานน่าจะได้เลเวลเท่าไหร่วะ แพ็คเลเวล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถ้าเรากดมันจะได้ประมาณเลเวล หกสิบเก้า ห้าหมื่น ก็น่าจะได้ประมาณเลเวล สามสิบ สี่สิบ กว่าๆประมาณนี้นะครับ อืม ห้าหมื่น น่าจะได้ประมาณเลเวล ห้าสิบ นะ ผมคิดว่าประมาณ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคือแค่ใช้ ห้าพัน coin ก็ easy สบายๆแล้วนั่นเองเนาะ ก็หลักๆ อัปเดตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ผมขอคิดก่อนมีเพิ่มปะวะ อืม น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนาะ ก็หลักๆบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยตึงสุดแน่นอนนะ แล้วก็โปเกมอนเนี่ยนะครับ น่าจะเข้ามาเกือบหมดแล้วนะ อ๋อขาดตัวเดียวมั้งตัวนี้ น่าจะยังไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวเนาะ นอกนั้นน่าจะไล่เข้ามาหมดแล้วแหละนะ ก็รอมาดูนะครับว่าเซิร์ฟนี้จะมีอัปเดตตัวละครจากเซิร์ฟเวอร์จีนมาเพิ่มหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเซิร์ฟเวอร์โกโกมอนเนี่ยจะมีตัวละครที่ยังไม่เข้าอยู่ประมาณ สอง ตัว คือเป็นไอตัวมดเมกาอ่ะ แล้วก็จะมีตัวของสิงโตที่รวมร่างกับเนคอสมา เป็นตัวสิงโตทอง ต้องมารอดูแล้วกันว่า สอง ตัวนั้นจะเข้ามาตอนไหนนะครับ เผื่อใครอยากเติมเปิดเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เจอกันครับ สวัสดีครับ